อ่ะแกเป็นยังไงดีขึ้นแล้วเหรอที่เกิดอุบัติเหตุทำไมรีบมาขายของเร็วจังเลย เอาแล้วคู่กรณีเขาว่ายังไงล่ะ
มันพอมันชนกันสองคันใช่ไหม มันตกลงกันไม่ได้
เออแต่ฉันได้ยินข่าวนะไอ้คปภน่ะคือเขาไอ้เกี่ยวกับไอ้เงินประกันอะไรนี่แหละทำไมแกไม่ให้ไอ้โอมอ่ะมันไปศึกษาดูล่ะ
เล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละ
โอ้ทานข้าวได้แล้วลูก
กรณีรถมีประกันภัยตั้งแต่สองคันชนกัน และยังไม่ทราบฝ่ายผิด ผู้ประสบภัยที่ผู้เป็นผู้โดยสารหรือบุคคลภายนอกสามารถใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาล ค่าทดแทนหรือค่าปลงศพได้ตามจำนวนค่าคุ้มครองจากรถที่ตัวเองโดยสาร โดยไม่ต้องรอผลคดี
ค่าเสียหายเบื้องต้น หมายถึง ค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ค่าปลงศพ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดการศพ รวมทั้งค่าเสียหาย และค่าใช้จ่ายจำเป็นอย่างอื่น เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยในเบื้องต้น ตามรายการและจำนวนเงินที่กำหนด กรณีบาดเจ็บจะได้รับค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลตามจ่ายจริง รายละไม่เกิน 30,000 บาท
กรณีทุพพลภาพอย่างถาวรหรือสูญเสียอวัยวะ จะได้รับค่าชดเชยรายละ 35,000 บาท
กรณีเสียชีวิตจะได้รับค่าปลงศพรายละ 35,000 บาท กรณีได้รับบาดเจ็บแล้วต่อมาเสียชีวิต หรือทุพพลภาพอย่างถาวรหรือสูญเสียอวัยวะ จะได้รับค่ารักษาพยาบาลตามที่จ่ายจริง ค่าชดเชยและค่าปลงศพ รวมกันไม่เกินรายละ 65,000 บาท
วงเงินความคุ้มครองเมื่อประสบอุบัติเหตุจากรถ
กรมธรรม์จะให้ความคุ้มครองผู้ประสบภัยที่ไม่ได้เป็นฝ่ายที่ต้องรับผิด กรณีผู้ประสบภัยได้รับบาดเจ็บ จะได้รับค่าชดเชยรักษาพยาบาล หรือค่าอนามัยสูงสุดรายละ 80,000 บาท กรณีผู้ประสบภัยเสียชีวิต หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จะได้รับค่าสินไหมทดแทนรายละ 500,000 บาท กรณีผู้ประสบภัยทุพพลภาพอย่างถาวร จะได้รับค่าสินไหมทดแทนรายละ 300,000 บาท กรณีผู้ประสบภัยสูญเสียอวัยวะ จะได้รับค่าสินไหมทดแทน 200,000 ถึง 500,000 บาท ตามเงื่อนไขกรมธรรม์ กรณีผู้ประสบภัยที่พักรักษาตัวในสถานพยาบาล จะได้รับค่าชดเชยรายวันวันละ 200 บาท ตามความเป็นจริงไม่เกิน 20 วัน